ราชายตนกถา เรื่องตปุสสะภัลลิกะสองพ่อค้า 6 ครั้นล่วง7 วัน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงออกจากสมาธินั้น แล้วเสด็จจากควงไม้มุจลิน เข้าไปยังต้นไม้ราชายตนะ แล้วประทับนั่งด้วยบัลลังก์เดียว เสวยวิมุตติสุข ณ ควงไม้ราชายตนะตลอด7 วัน ก็สมัยนั้น พ่อค้าชื่อตปุสะหนึ่ง ภัลลิกะหนึ่ง เดินทางไกลจากอุกละชนบทถึงตำบลนั้น ครั้งนั้น เทพดาผู้เป็นญาติสาโลหิตของตปุสะภัลลิกะสองพ่อค้า ได้กล่าวคำนี้กับสองพ่อค้านั้นว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้แรกตรัสรู้ ประทับอยู่ณควงไม้ราชายตนะ ท่านทั้งสองจงไปบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยสัตตุผงและสัตตุก้อน การบูชาของท่านทั้งสองนั้น จะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลนาน ครั้งนั้นพ่อค้าชื่อตัปปุสะและภัลลิกะ ถือสัตตุผงและสัตตุก้อนเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วถวายบังคม ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง สองพ่อค้านั้น ครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ครั้นแล้วได้ทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงทรงรับสัตตุผงสัตตุก้อนของข้าพระพุทธเจ้าทั้งสอง ซึ่งจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนาน ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงปริวิตกว่า พระตถาคตทั้งหลายไม่รับวัตถุด้วยมือ เราจะพึงรับสัตตุผงและสัตตุก้อนด้วยอะไรหนอ ลำดับนั้นท้าวมหาราชทั้งสี่องค์ ทรงทราบพระปริวิตกแห่งจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยใจของตนแล้ว เสด็จมาจากสี่ทิศ ทรงนำบาตรที่สำเร็จด้วยศิลาสี่ใบ เข้าไปถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงทรงรับสัตตุผงและสัตตุก้อนด้วยบาตรนี้พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงใช้บาตรสำเร็จด้วยศิลาอันใหม่เอี่ยม รับสัตตุผงและสัตตุก้อนแล้วเสวย ครั้งนั้นพ่อค้าตปุสสะและพนิกะ ได้ทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระธรรมว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงจำข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองว่า เป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็นายพาณิชย์สองคนนั้น ได้เป็นอุบาสกกล่าวอ้างสองรัตนะเป็นชุดแรกในโลก ราชายตนะกถาจบ อรรถกถาราชายตนะกถา บทว่ามุจรินทมูลาได้แก่ จากโคนต้นไม้จิกซึ่งตั้งอยู่ในแถบทิศประจีนแต่มหาโพธิ์ บทว่าราชายตนังมีความว่าเสด็จเข้าไปยังโคนไม้เกตซึ่งตั้งอยู่ด้านทิศทักษิณ ข้อว่าเตนะโขปนะสมะเยนะมีคำถามว่าโดยสมัยไหนตอบว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งด้วยการนั่งขัดสมาธิ อย่างเดียวตลอด7 วัน ที่โคนไม้เกต ท้าวสักกะเทวราชทรงทราบว่า ต้องมีกิจเนื่องด้วยพระกยาหาร จึงทรงน้อมถวายผลสมอเป็นพระโอสถ ในเวลาอรุณขึ้นณวันที่ทรงออกจากสมาธิทีเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยผลสมอพระโอสถนั้นพอเสวยเสร็จเท่านั้น ก็ได้มีกิจเนื่องด้วยพระสรีระ ท้าวสักกะได้ถวายน้ำบ้วนพระโอษฐ์แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบ้วนพระโอษฐ์แล้วประทับนั่งที่โคนต้นไม้นั้นนั่นแล เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งในเมื่ออรุณขึ้นแล้วด้วยประการอย่างนั้น ก็โดยสมัยนั้นแล สองบทว่าตปุสะภัลลิกาวานิชา ได้แก่พาณิชย์สองพี่น้องคือตปุสะหนึ่งภัลลิกะหนึ่ง บทว่าอุกลาได้แก่จากอุกละชนบท สองบทว่าตังเทสังมีความว่าสู่ประเทศเป็นที่เสด็จอยู่ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ถามว่าก็พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จอยู่ในประเทศไหนเล่า ตอบว่าในมัชฌิมประเทศ เพราะฉะนั้นในคำนี้จึงมีเนื้อความดังนี้ สองพาณิชย์นั้น เป็นผู้เดินทางไกลเพื่อไปยังมัชฌิมประเทศ สองบทว่า ยาติสาโลหิตาเทวตา ได้แก่เทวดาผู้เคยเป็นญาติของสองพาณิชย์นั้น สองบทว่าเอตทะโวจะมีความว่า ได้ยินว่า เทวดานั้นได้บันดาลให้เกวียนทั้งหมดของพาณิชย์นั้นหยุด ลำดับนั้น เขาทั้งสองมาใคร่ครวญดูว่านี่เป็นเหตุอะไรกัน จึงได้ทำพลีกรรมแก่เทวดาผู้เป็นเจ้าทางทั้งหลาย ในเวลาทำพลีกรรมของเขา เทวดานั้นสำแดงกายให้เห็น ได้กล่าวคำนี้ สองบทว่า มันเถนะจะ ปทุพินทิกายะจะ ได้แก่ข้าวสตุผงและข้าวสตุก้อนปรุงด้วยเนยใสน้ำผึ้งและน้ำตาลเป็นต้น บทว่าปฏิมาเนถะได้แก่จงบำรุง สองบทว่าตังโวมีความว่า ความบำรุงนั้นจะมีเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลนาน สองบทว่า ยังอมหากังมีความว่าการรับอันใดจะพึงมีเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เหล่าข้าพระองค์ตลอดกาลนาน สองบทว่าภควโต เอตทะโหสิมีความว่า ได้ยินว่า บาทใดของพระองค์ได้มีในเวลาทรงประกอบความเพียร บาทนั้นได้หายไป แต่เมื่อนางสุชาดามาถวายข้าวปายาต เพราะเหตุนั้น พระองค์จึงได้ทรงมีพระลำพึงนี้ว่า บาทของเราไม่มี ก็แลพระตถาคตทั้งหลายองค์ก่อนๆไม่ทรงรับด้วยพระหัตถ์เลย เราจะพึงรับข้าวสัตตุผงและข้าวสัตตุก้อนปรุงน้ำผึ้งด้วยอะไรเล่าหนอ บทว่าปริวิตกะมัญญายะมีความว่า กระยาหารที่นางสุชาดาถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าในกาลก่อนแต่นี้ ยังคงอยู่ด้วยอำนาจที่หล่อเลี้ยงโอชะไว้ ความหิวความกระหายความเป็นผู้มีกายอิดโรยหาได้มีไม่ตลอดกาลเท่านี้ ก็บัดนี้พระลำพึงโดยนัยยะเป็นต้นว่า นะโขตถาคตาได้เกิดขึ้น ก็เพราะพระองค์ใคร่จะทรงรับพระกยาหาร ทราบพระลำพึงในพระฤทัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเกิดขึ้นอย่างนั้นด้วยใจของตน บทว่าจตุทิสาคือจากสี่ทิศ สองบทว่าเสละมะเย ปัตเต ได้แก่ บาทที่แล้วด้วยศิลา มีพรรณะคล้ายถั่วเขียว พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรับบาทนี้แล คำว่าบาทแล้วด้วยศิลา ท่านกล่าวหมายเอาบาทเหล่านั้น ก็ท้าวมหาราชทั้งสี่ ได้น้อมถวายบาทแล้ว ด้วยแก้วอินทนิลก่อน พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงรับบาทเหล่านั้น ลำดับนั้นจึงน้อมถวายบาทแล้วด้วยศิลา มีพรรณะดังถั่วเขียวทั้งสี่บาทนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงรับทั้งสี่บาท เพื่อต้องการจะรักษาความเลื่อมใสของท้าวมหาราชทั้งสี่นั้น ไม่ใช่เพราะความมักมาก ก็แลครั้นทรงรับแล้ว ได้ทรงอธิษฐานบาททั้งสี่ให้เป็นบาทเดียว ผลบุญแห่งท้าวเธอทั้งสี่ได้เป็นเช่นเดียวกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับข้าวสัตตุผงและข้าวสัตตุก้อนปรุงน้ำผึ้ง ด้วยบาทศิลามีค่ามาก ที่ทรงอธิษฐานให้เป็นบาทเดียวด้วยประการฉนี้ บทว่าปัจจักเคคือมีค่ามาก อธิบายว่าแต่ละบาทมีค่ามาก อีกอย่างหนึ่ง บทว่าปัจจเค ได้แก่ใหม่เอี่ยม คือเพิ่งระบมเสร็จ ความว่าเกิดในขณะนั้น เขาชื่อว่ามีวาจาสอง เพราะอรรถวิเคราะห์ว่าได้เป็นผู้มีวาจาสอง อีกอย่างหนึ่ง ความว่าสองพาณิชย์นั้น ถึงความเป็นอุบาสกด้วยวาจาสอง สองพาณิชย์นั้น ครั้นประกาศความเป็นอุบาสกอย่างนั้นแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ทีนี้ตั้งแต่วันนี้ไป ข้าพระองค์พึงทำการอภิวาทและยืนรับใครเล่าพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงลูบพระเศียร พระเกศาติดพระหัตถ์ได้ประทานพระเกศาเหล่านั้นแก่เขาทั้งสอง ด้วยตรัสว่าท่านจงรักษาผมเหล่านี้ไว้ สองพาณิชย์นั้น ได้พระเกศธาตุราวกับได้อภิเษกด้วยอมตะธรรม รื่นเริงยินดี ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วหลีกไป อรรถกถา ราชายตนกถาจบ